ไก่ แม่นติลูก เออเก่งแท้ อ่ะซด อ้ามโอ้ยเก่ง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 
ดูดน้ำก็เป็นพ่อใหญ่แก่ <laughs> ดูดกินน้ำดูดกินน้ำข้าวต้มก็เป็น <laughs> เมียเบิ่งลูกมึง
ซดน้ำแล้วซดน้ำซดน้ำแซ่บ
เมียมึงเบิ่งลูกมึงกินข้าวเองเมียบ่ให้แม่ป้อนเนาะบ่ให้ยายป้อนเนาะแล้วมึงดูล่ะมึงว่าโพดพอบ่หรือเบิ่งเลอะบัด
ๆซดน้ำซดน้ำ อ่ะซดน้ำลูกเอ อเก่งจังเล ย
<laughs> แต่ก็บ่เลอะปานใดเดะบ่เลอะส่ำตาเฒ่าซ้ำ
เก่งจังเลย
<laughs> เว้ยมึงเบิ่งดูแล้วลูกมึงกินข้าว
อ่ะซดลูกซด
เอาตักข้าวแม่ลูกตักเอาข้าวแม่แม่
ซดซด เออซดน้ำ เบิดแล้วซดน้ำ
อันแม่ตักใส่ถ้วยน้อยไว้อยู่หั่นน่ะเอาเปาะอยู่น่ะ
เอาอีกพร้อม
เออซดน้ำซดน้ำลูกหล่ะซดน้ำป๊าดดูดดูด ที่สุกแล้วล่ะพ่อโอ้แซ่บติลูกหล่ะโอ้บ่เหี่ยเลยติลูก เก่งจังเลยวะเอากินลูกหล่ะอ้ำอ้ำอู้ยหรือบ่มีกินก็เป็นมึงว่า ป๊าด มาเก่งแท้สุ มึงมันติดปากยายออกให้ เออกินข้าว เออเขากินข้าวต้ม
หน้าตาให้ไหมนะ
กินเบิดหลายแล้วเด้น่ะมี เอาได้ยายายจุลีมาให้
เอาถูก
เครื่องเดียวพอพ่อหลายแล้วเครื่องเดียวเออ
อ่าบ่
เอาละ พอละบัดเธอ
บ่ถ้าเจ๊เคลียร์ให้
เบิดหันแล้วก็พอแล้ว เบิ่งติดปากเบิ่งติดปากพ่อติดปากออกให้ด้วยนะ
อ่ะ อ่า
<laughs> เอาสดลูกหลานสดอย่ายุ่งกับเขาเออสดอ่ำ ป๊าดมาเก่งแท้สุ
เก่งเล
กินก็เป็น
ย
<laughs>
แม่
โอ้โห
ซดเขาไป
กินน้ำก็กินเองได้มีแต่เบิ่งด้วยล่ะ บ่ได้ป้อนเลยเด้สุ
โอ้เก่งเหรอ
ขวบ3 เดือนพัฒนาขนาดเลย
อ่ะกินกินแม่
ต้องยกโป้ให้เอ็ด26เลยเนี่ย
ตัก ตักตักเออ
มึงดูล่ะ
บ่เฮียครับ
เออ เอาแค่กินขี้ไส้ กินขี้ <laughs> กินขี้เออกินขี้ไส้บ่เหี่ยเสยเนาะ ฮะ อย่าเฮ็ดอย่างนั้นเออเออเออเข้าไปจังซั่นตัวลูก โอ้โหดโพดโอ้ยมาเก่งแต่สูลูกว่ะ นี่ล่ะโอ้ กินข้าวต้มเองมึงรู้ละมีเออสดทุกล่ะสดอ่ำปู๊ย เก่ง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 ตบมือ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  เก่งคัก